ก็
ฮึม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 
สวัสดีลานเปิดใหม่ณอุทัยธานีที่เขาน้อยสนำ
อืมอืม
อีกหนึ่งลานเนาะ
ใช่
ที่จากเพิ่งเกิด น้ำป่ามา จ้ะ
แต่ร้านนี้ก็เสียหายน้อยเขาบอก มันท่วมมาถึงแค่ชั้นตรงนี้เองชั้นสองตรงนี้
ใช่เพราะว่าด้วยความเป็นอุทัยเนาะลานกางเต็นท์หญ้าเขาจะขึ้นชื่ออยู่แล้ว
อืม ใช่โอ้โห
จ้า
ยังนำก๊อป
จากสนามกอล์ฟเลยจ้ะ
<laughs>
ก็บรรยากาศดีมากมายตอนนี้มาถึงตอนประมาณเที่ยงเนาะ
อืม
ยังไงเดี๋ยวขอ กางเต็นท์ก่อน
อ่า
นะอากาศกำลังดีเลย
ใช่
นี่ค่ะทุกคนกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเราก็เลยสั่ง นี่ ร้านอาหารตามสั่งแม่ลามาของที่นี่เขามีบริการ
อืม
นะสั่งจากข้างนอกเข้ามาได้
ไม่ ไม่แพง
ใช่ไม่แพง
อืม
ก็อันนี้เราสั่งเป็นกะเพราหมูไข่ดาวกับ
ไข่ดาว
กะเพราแหนม
อืม
60 บาทต่อกล่อง
อืม
เนาะไม่รู้ละ60 บาทก็มันมีหลายราคาเนาะ
ไม่ต้องมีไม่มีค่าส่งด้วยใช่ไหม
จ้ะ ก็น่าจะรวมๆกันแล้วแหละ
อยู่ในนี้แล้วเออไม่แพงเนาะ
ใช่ใช่ เนาะโหกับบรรยากาศดีๆ
อืม
ใต้ต้นยางนาเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะกินข้าวอย่างแบบฟินๆวันนี้เราไม่ได้กางทับเพราะว่า
อากาศมันเย็นแล้ว
อากาศมันดีอากาศมันด
แล้วก็ตรงนี้มันเป็นใต้ร่มเงาเนาะโอ้โห
ี ใช่ใช่
อืม
นะคำนวณและทิศใต้ตรงนี้ร่มตลอดตรงท้ายลาน
<laughs> อืม
จ้ะโอเคเดี๋ยว ทานอาหารกลางวันก่อน ข้าวผัดแหนมออกใหม่ นี่กะเพราแหนมจ้า
อือหือ
โอ้ไม่มีร้านไหนมี แล้วก็อันนี้ของพี่โต้ง กะเพราหมูไข่ดาวเดี๋ยวนะ โอ้โหหมูแห้งๆเลยทุกคน
โอ้น่ากินมาก
น่ากินน่ากิน60 บาทอันนี้ก็60 บาท
อืม กินข้าวกันเพื่อนหิวแล้ว
ลุยกันเลย ตอนบ่ายสอง <laughs> ไหนขอชิมหน่อย รสชาติจัดจ้านนะเนี่ย
อืม อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมมันก็อร่อย
อืม กะเพรานี่ขึ้นเลย กะเพราเพื่อน ไข่ดาวทำมาไม่สุกพอดีนะ
วันนี้อากาศดี
อืม
นั่งกลางแดดยังไม่ร้อนเลย
เป็นแบบแดดลำไร
พื้นที่มันโปร่งโล่งแล้วแหละลมมันก็เลยเข้ามา
ใช่ใช่
ก็หลังจากที่เรานอนเป็นหนึ่งกลุ่มนะทุกคน นอนตอนบ่ายนิดหน่อย
<laughs> เอาแรง
<laughs> เอาแรงจ้ะตอนนี้ก็เป็นเวลา4
อ่า
โมงกว่าแล้วเนาะ
อืม
แสงกำลังได้ เนาะก็เลยจะพาดูลานลานนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายจ้ะ
อืม
จากการบินโดรนสูงๆแล้วแต่ว่าร่มรื่นแน่นอนเนาะกับใต้ต้นยางนา
ใช่ กับหญ้าสวยๆ
ใช่ตอนนี้เราที่ที่เราอยู่เนี่ยมันคือท้ายลาน
เอ๊ะ อืม
เนาะตรงท้ายลานเนี่ยมันก็จะมีที่จอดรถ อยู่ได้ประมาณ
ห้าหกคัน เบียดเบียดเบียดกันหน่อย
เบียดเบียดใช่แต่ว่า
อืม
ลงมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องกลับหัวรอเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันถ้าเต็มแล้วมันจะกลับยากแต่ก็มีที่จอดอยู่เนาะสำหรับ
อืม
ชั้น1ชั้นล่างสุดท้ายลานจ้ะ
อืม อืม
โอเค ลานนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3 3 step
อืม
เนาะ3 step
มันสี่เป็น step สี่เป็นจอดรถอะข้างบนเนาะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราเริ่มจากตรง
ไทยแลนด์
ท้ายลานเนาะไปทางด้านหน้าเลยค่ะ
โอเค
นี่แหละจ้ะรถที่เราจอด กว้างๆอยู่นะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็จะคงจะลื่นๆนิดนึง
ใช่
จ้ะ ตรงที่เรากางอยู่เนี่ยมันจะติดกับลำน้ำนะ
อืมนี่
ลำน้ำหรือลำกระโดนนะ
เขาน่าจะ ลำน้ำ
ใช่
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่งจะซาฝนไป น้ำก็จะออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยจ้ะ
ใช่
แต่วันนี้ฝนไม่ตก
ตรงนี้ตอนที่น้ำท่วมนี่คือตรงนี้ นั่นหมดเลย
ใช่
ท่วมหมดเลยตรงนี้
ท่วมถึงชั้น 2อะนะ
ชั้นสองเห็นพี่เจ้าของเขาบอกถึงชั้นสอง
ชั้น 2 เรียบเลยแต่ที่นี่ไม่ได้เสียหักไม่ได้เสีย
หายหนัก
หายหนักมากเนาะ โอเคดูสิโอ้โหวิวอย่างดี ไม่รู้ว่าตอนเช้านี่ มุมยอดตรงนั้นจะมีหมอกหรือเปล่า
<laughs>
วันนี้อากาศดีอากาศดีไปเดินขึ้นไปกันเลยดีกว่า นี่ทุกคนสำหรับปลั๊กไฟนะ จะอยู่ตรงตามต้นยางนาแหละ โอ้ปลั๊กดีสะอาด อ๋อมีสวิตช์เปิดด้วยนะ ทุกคนต้องเปิดสวิตช์เอง <laughs> ไม่หรอกเดี๋ยวเขามาเปิดให้ เออดีดี แล้วก็ไฟส่องสว่างจะอยู่ข้างบนนี่แหละ เนาะตามต้นไม้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสวนมะละกอทุกคน ผักสวนครัวเหมือนเขาเตรียมเอาไว้สักอย่าง เดี๋ยวเราจะเดินตรงถนนเลย
อืม
เดินตรงไปยังลานจอดรถ
วันนี้มีคนมากางค่อนข้างเยอะเนาะ
เนาะ ใช่ใช่คือมันก็ไกลแต่คนก็มา เพราะลานมันสวยจริงอะไรจริงทุกคน
ใช่
จ้ะ
คือเห็นรูปใน Facebook เราอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ต้องมาแล้วต้องมาตามแล้ว
<chuckles>
เนาะ แล้วก็ถ้าจะลงไปข้างล่างนี่เขาก็เลยปูเป็นทางคอนกรีตอย่างดีเลย
เออตรงนี้ก็คือเป็นลานจอดรถหลักเนาะ
ใช่ใช่
เป็นหินคลุก
หินคลุก
อืม
เนาะ แต่ข้างล่างก็จะไม่ค่อยคลุกแล้ว <laughs> เป็นดิน
เป็นดิน <chuckles> อืม
จ้ะ ก็จะชันนิดนึง แต่ว่ามันก็มีร่องๆอยู่นะ
ก็ไม่ลื่น
ไม่ลื่น แล้วก็ที่นี่เขามีบริการรถเข็น
โหล้อใหญ่
ล้อใหญ่ด้วยจ้ะ
อืม
แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นคอร์ตแบบผิงไฟ
อ่า
เป็นจุดแบบ เช็คอิน
อ่าใช่ใช่ถ่ายรูปสวยๆเนาะ
จ้ะ สวยๆมองไปก็จะเห็นเป็นลำน้ำเหมือนที่ว่า
อืม
เนาะโอเค นี่ก็ถือว่าตรงนี้คือกลางลานแล้ว
ใช่
จ้ะเดินมาไม่กี่ก้าว
อีกนิดนึงก็ไปทางซ้ายก็อีกนิดนึงก็
ถึงห้องน้ำแล้วจ้ะ
ห้องน้ำแล้วเองจากจุดนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะสำหรับข้างห้องน้ำก็จะมีทางลงอีกจุดหนึ่งเนาะ
อืม
ทางลงก็คือง่ายๆมี3จุด
อ่ะ
อยู่ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ท้ายลานเลย
ใช่ใช่
จ้ะจะบอกว่าที่นี่เขามีน้ำแข็งบริการฟรีด้วยนะ
อ่า
นี่อยู่ข้างๆนี่เลยจ้ะ นี่ น้ำแข็ง
บอกโอ้โหหลายกระสอบเลยเนี่ย
น้ำแข็งจ้ะ ก็สำหรับห้องน้ำทุกคนไม่ต้องพูดถึงที่อุทัยอ่ะเขาถือว่าเด็ดเขาประกวดกันตั้งแต่ห้องน้ำยันพื้นหญ้า
<chuckles> อืม
เนาะไม่ผิดหวังแน่นอน
แข่งกันอ่ะ <chuckles>
<laughs> สำหรับที่นี่เนาะสำหรับห้องน้ำหญิงเนาะก็จะมีสุขา2แล้วก็ห้องอาบน้ำ2ที่สำคัญนะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
อืม อืม ใช่ทั้งสองห้องเลย
ใช่เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะแล้วส่วนผู้ชายมีเหมือนกันไหม
อ่า ห้อง ห้องน้ำชายก็มีสุขาสองอาบน้ำสอง
อืม อืม
โถปัสสาวะหนึ่งล้างมือหนึ่ง
อืม อ๋อใช่มีที่ล้างมือด้วยเช่นกัน
อ่า อ่าแล้วส่วนข้างหน้าข้างหลังก็อันนี้
อืม
ก็คือจุดล้างจาน
จุดล้างจาน จ้ะ
ให้อุปกรณ์ครบครัน
เออ
ยันผ้าเช็ดมือ
เออ
โอ้โหโหดจัด
ชอบไอเนี่ยเหมือนแบบ
เออ
มันโยกตามมืออ่ะ
โยกได้ปรับองศาได้
ใช่ใช่ถือว่าดีถือว่าดีเนาะ
อืมอืม
จ้ะก็ตกแต่งนี่แหละสไตล์ปูนเปลือย
นะลอฟ
เอ้ยห้องกว้าง
อ่าใช่ใช่
โอ้โห
กว้างขวาง
กว้างมาก
<chuckles> หยิบไม่ถึงอ่ะ <chuckles>
<laughs> กว้างดีกว้างดีเนาะสำหรับ
อืม
clearance คนไม่เท่ากันกว้างๆไว้ก็ดีที่สุดแหละ
อืม ใช่
จ้ะอย่าใส่ผิดนะทุกคน แนบกลับบ้านมาคืนไม่ทันเลยนะ
อืม
ข้างๆก็จะมีสายยางให้ด้วยสำหรับใครอยากล้างอะไรเนาะโอเคหลังจากนี้เราจะไป ที่พัก
อืม
นะที่เต็นท์เพราะวันนี้เราสั่งหมูกระทะมา
อืม
หมูกระทะที่เนี่ยมันจะมีแค่ไซส์เดียว1ชุดละ370 บาท
อืม
ก็บอกพี่เจ้าของร้านเขาก็จะ จัดการให้เนาะ ในที่สุด ก็
หมูกระทะก็สุก
บรรเลงได้เลย
เอาก่อนได้ปะ
ได้เลย หมูกระทะทุกคนชุดละ370 บาท
อืมโอ้โห ฮึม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 
ก็ ดูหมูเลยเยอะอยู่นะมีหมูกุ้ง
อืม หมูกุ้งปลาหมึก
ปลาหมึก ก็ 2-3 คนได้อยู่นะ
อืม
จ้ะและสำคัญกุ้งตัวใหญ่มาก
อืม
มี3ตัว แล้วก็ หมูกระทะที่นี่ไม่ได้แถม
จาน
จานกับช้อนนะจ๊ะ
ถ้าเพื่อนเพื่อนจะมาสั่งก็ เตรียมมาด้วยนะ
เดี๋ยวมาก็เลยถามเขาก่อนก็ได้เนาะ
เออ โอ้ โอ้ติดตะเกียบ
อึ๊บอึ๊บ <laughs> ว้าวร้อนๆเลยจ้ะอากาศเริ่มเย็นแล้วว่ะ
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีเครื่องทำน้ำอุ่น
ใช่ใช่ที่นี่สบายใจได้ อากาศเท่าไหร่ก็มาเหอะมาเลย เดี๋ยวขอตัวกินหมูกระทะก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวเจอกันครับผม
ค่ะจากการที่เรากินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะหูอิ่มอะเกือบไม่หมด แต่กลับมาได้
<laughs>
เนาะ
รสชาติเป็นก็อร่อยเนาะ
ก็ใช้ได้
รสชาติใช้ได้น้ำจิ้มหวานไปนิดนึง
มานิดนึงแต่แล้วแต่คนชอบแหละ
อืมอืม
แต่ก็ถือว่าราคากับปริมาณใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่าเตรียมพวกจานชามมาเองแล้วกันนะ
อ่า
แล้วก็ พอเรากินหมูกระทะเสร็จเนาะก็ไปอาบน้ำ
อืม
ไปล้างจาน
ล้างจานอาบน้ำล้างจาน
ล้างจาน
รอบเดียว
รอบเดียวไปเลยเพราะอยู่ท้ายลานนะเดินก็ไกลนิดนึง
เออ เออ
จ้ะก็ผ่านหลายเต็นท์อยู่ก็ล้างจานก็น้ำไหลแรงดีนะ
อ่าสะดวกด้วย
ใช่สะดวกกว้างๆแบบ
เออ
สเกลนี่ได้ระดับก็ได้
ที่วางของเหลือเฟืออะไรเลย
ใช่ใช่แล้วก็มีพวกน้ำยาอะไร น้ำยา
สกอตไบรท์
สกอตไบรท์อะไรพร้อม
พร้อม
ส่วนตอนอาบน้ำนี่น้ำไหลแรงดีนะ
ไหลแรง
แล้วก็เครื่องน้ำอุ่นก็ทำงานใช้งานได้ดี
ไม่ร้อนนะคือเปิดแรงแรงสุดก็ไม่ร้อน
ก็ถือว่า
ก็ไม่แต่ก็น้ำก็ไม่เย็นเดียวแล้วเย็น
ดีกว่าน้ำเย็น <laughs> ดีกว่าน้ำเย็นได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อ่า
ก็เดี๋ยวหมดแล้ว เดี๋ยวเราคงนั่งชิลกับบรรยากาศ
บรรยากาศในลานก็ถือว่า
สว่างดี
เออเดินเดินได้ไม่ต้องใช้ไฟฉาย
ใช่ใช่
อ่า
ก็ตามกฎเนาะ4 ทุ่ม
อืม
ก็เลิก ก็เดี๋ยวเขาจะคงมาเดินมาปิดไฟ
อ่า
นะโอเคแต่ร้านนี้นี่ ชอบตรงแบบมันโปร่งมันโล่งเนาะ
ใช่มันเป็นต้นไม้สูงอะนะลมก็พัดเย็นสบาย
ใช่แล้วก็พื้นหญ้านี่โหต้องยกให้เลยอุทัยนี่
ทริปเปิลเอ ทริปเปิลเอ
อันดับหนึ่ง
เออ
เนาะขึ้นชื่อเรื่องนี้มากๆเรื่องหญ้ายังไงก็เวลากินหมูกระทะอะไรก็รักษาพื้นหญ้าด้วยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงจริง
อืม ใช่ใช่กว่าจะ พัฒนาได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่ใช่คือเราสามารถกางได้จนถึงสุดโคนต้นไม้อะ
ใช่ใช่
ถ้าลานอื่นมันจะแบบ
เนินเนินจะเป็นเนิน
มันไม่ถึงไง อันนี้ก็เต็มที่คนก็วันนี้ก็ถือค่อนข้าง เกือบเยอะ
อืม
เนาะแต่ว่าห้องน้ำก็ไปอาบมันไม่ต้องรอเลย
ที่แรกคิดว่าต้องรอนะเพราะคนเยอะอยู่
เพราะมันมีแค่2 ห้อง
แต่ว่าพอเราอาบจริงๆก็คือได้เข้าได้เลย
ใช่ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอเลย
อ๋อดีตรงนี้
อืม
ส่วนยุงอุ้ยยุงตอนหัวค่ำนี่
แมลงหัวค่ำ
ยุงตัวใหญ่อยู่นะ
ยากันยุงต้องเข้าเลย
ต้องเข้าแล้ว
อ่า
แล้วก็ส่วนแมลงก็บิน ตามธรรมชาติอะไม่มีอะไรหรอก
อืม
แมลงก็มีค่อนข้าง ไม่มาก
ไม่ไม่มากไม่มาก
ไม่มากไม่มากก็พวกตอมตามไฟอะไรประมาณนั้น
อ่า
นะสบายสบายจ้ะ โอเคยังไงเดี๋ยวคืนนี้ขอลาไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยกะว่าจะไปแต่เช้าเพราะว่าเรามีงานกฐินที่อุทัยนี่แหละ
อ่า อ่า
แหมสายบุญกับเขาบ้างอะไรบ้าง เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้ฝากที่นี่ด้วยลานเพิ่งเปิดใหม่
อ่า
มาเถอะมากันเยอะๆที่นี่แนะนำ
อืมดี
ดีเยี่ยมเป็นอีกหนึ่งลานที่เราชอบนะ
อากาศดีวิวสวยมาเลยครับเพื่อน
โอเคแล้วเจอกันทริปหน้าสำหรับทริปนี้ราตรีสวัสดิ์จ้ะ
ราตรีสวัสดิ์เลยล่ะ ใคร